สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังพูดคุยกันครั้งที่ หกสิบเอ็ด ครับ วันนี้จะคุยกันเรื่อง ชีวิตนี่ก็ อยู่กับน้ำครับ มาจากน้ำ มี น้ำเป็น ที่พักที่อาศัย เรื่องดินก็พอประมาณไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาคุยกันเรื่องน้ำบ้าง ดินน้ำไฟลม เรื่องน้ำนี่ เราก็รู้กันนะครับว่า ถ้าเรามองกันใน ตัวเราเนี่ย ตัวเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยน้ำ เป็นจำนวนมาก ดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปรมัน น้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดทั้งหลายนี่ก็เป็นน้ำทั้งนั้น และน้ำเหล่านี้นี่เป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงร่างกายอยู่ภายใน ในร่างกายเรา ทีนี้เรื่องที่เราจะพูดนี่น้ำ น้ำที่เราใช้ดื่มใช้กินใช้อาบกันอยู่นี่แหละครับ นะ น้ำเป็นไปมากกว่านั้นครับ เพราะว่า เราได้อาศัยน้ำนี่ หล่อเลี้ยงชีวิตของเรา เอาน้ำมารดต้นไม้ <laughs> เวลาเราขุด เราขุดโคกหนองนานะ เราก็จะต้องมี สถานที่เอาไว้ เป็นบ่อสำหรับ มีน้ำเอาไว้ใช้ เวลาเราปลูกต้นไม้ ทำสวนเนี่ย ถ้าไม่มีน้ำนี่มันจบเลยครับ การเกษตรนี่ ต้องต้องอาศัยน้ำเป็นหัวใจหลัก ที่จะทำให้พืชมันงอกงามได้ มีดินอย่างเดียว ดินดีแล้วยังไม่พอครับ ต้องมีน้ำที่ดีด้วย นอกเหนือจากจะใช้สำหรับการรดน้ำต้นไม้ แล้วเนี่ยก็ยังเป็นแหล่ง ของ ปลา นะเป็นแหล่งอาหารประเภทปลา ประเภทกุ้งหอย <laughs> กุ้งหอยปูปลา <laughs> ซึ่งผมก็ขุดบ่อไว้สองบ่อครับ ปรากฏว่าบ่อเนี่ยที่ ฉายภาพให้เห็นเนี่ยก็เป็นบ่อที่ ขุดมาแล้วเกือบเกือบจะสามปีเนี่ย น้ำยังไม่เคยแห้งเลย ทีแรกก็นึกว่า น้ำคงไม่พอใช้หรอก แต่พอ เอ่อ ใช้ไปใช้ไปก็ ไม่หมดนะ น้ำ ที่เก็บเอาไว้เนี่ยจากฝนที่ตก มันก็ไหลลงบ่อสองบ่อเนี่ยบ่อหนึ่งเนี่ยบ่อนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อที่ เลี้ยงปลา มีปลา อยู่ เลี้ยงปลากินพืชนะครับส่วนอีกบ่อหนึ่งเนี่ยผมก็ ไม่ได้เลี้ยงปลาแต่ก็มีนะครับปลาก็มีแต่เพียงแต่ว่าผมไม่ได้เลี้ยง เพราะว่าเจตนาจะเอาน้ำเอาไว้ใช้ ส่วน บ่อย่อยๆ ก็จะเป็นลักษณะของ เอ่อคลองไส้ไก่ อันนี้จะมีความตื้นแล้วก็ขุดเอาไว้ค่อนข้างจะเยอะ อันนี้เน้นเอาไว้สำหรับการ เลี้ยงปลา เน้นการเลี้ยงปลาเป็นหลักเลย แล้วก็เอาน้ำมารดผักผลไม้ต่างๆ อันนี้ก็จะ ทำให้เรา มีน้ำใช้ ได้ตลอดทั้งปีแต่ว่าน้ำในในคลองไส้ไก่เนี่ยเนื่องจากมัน มันตื้น มันก็เลยต้อง ยังต้องสูบน้ำจากข้างนอกเอามาเติมอยู่ ใจจริงเนี่ยไม่อยากจะเติมน้ำจากข้างนอกเลยอยากจะเก็บน้ำข้างในแล้วก็ใช้ ออยู่ภายในโคกหนองนาของเราเอง แต่ตอนนี้ยัง ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของคลองไส้ไก่ ที่ยังจะต้องเอาน้ำข้างนอกมาเติมเพราะว่าไม่งั้นมันแห้งครับ ปลาก็จะตาย นะส่วนบ่อใหญ่เนี่ยอันนั้นบ่ออย่างเงี้ยไม่แห้ง เพราะว่าลึก อันนี้ลึกถึงเจ็ด จากปากบ่อถึงข้างล่างเนี่ยนะถึงเจ็ด เจ็ดเมตรนะครับ มันก็ไม่แห้งอันนี้ มีอยู่สองบ่อที่ไม่เคยแห้งเลย ก็อาศัยน้ำนี่แหละครับ เป็น แหล่งโปรตีน <laughs> นะ เป็นแหล่งโปรตีนสำหรับครอบครัวของเรา ในสมัยที่ผมเป็นเด็กเนี่ย ผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่า น้ำนี่จะต้องเป็นของซื้อขาย แต่ครั้นเมื่อผมโตขึ้น น้ำก็ถูกบรรจุขวดแล้วก็วางขาย คนในเมืองนี่ต่างซื้อน้ำเพื่อการดื่มกันทั้งนั้นนะครับ เวลานี้ลามไปถึงในหมู่บ้านในชนบทในแถวบ้านผมนี่ก็ ชาวบ้านซื้อน้ำดื่มกันเป็นส่วนใหญ่เลย เพราะว่าน้ำในเรือกสวนไร่นา มันมีแต่สารพิษในเวลานี้นะครับ ไม่สามารถจะนำมา เพื่อการดื่มแม้กระทั่งการอุปโภคนะครับการอาบการอะไรเนี่ย จะเอาน้ำในนาในสวนมาอาบ มั่วๆนี่ไม่ได้นะครับเดี๋ยว โดนสารพิษ เวลานี้ระบาดมากไปถึงขนาดนั้นแล้ว ผมเลยเองจึงมีความรู้สึกว่าถ้าเราสามารถกักเก็บน้ำฝนเอาไว้ใช้ได้ ใน ในนาในสวนของเราได้เองเนี่ย อันนี้จะสุดยอดเลย แต่ทีนี้เราเองเราก็ยังทำถึงขนาดนั้นไม่ได้ เพราะว่า เรา มีคลองไส้ไก่ที่มันยังตื้น แล้วก็เก็บน้ำไว้ได้ไม่ ไม่ตลอดปี ต้องเอาน้ำข้างนอกเติมอยู่นะ ซึ่งเราก็ตระหนักดีว่าน้ำข้างนอกนี่ อาจจะปนเปื้อนสารพิษนะ น้ำในชลประทานนี่แหละครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าต้นทางเขา มีการปล่อยน้ำระบายน้ำทิ้งน้ำเอาอะไร ไม่ดีอะไรเสียลงไปบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งเขาคงจะมี แต่ทีนี้เราเราก็เลย เอ่อต้อง ปรับปรุงแก้ไขต่อไปในอนาคต อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตระบบการ แย่งน้ำกันเนี่ยก็จะมีปัญหาต่อไปในอนาคต ระหว่างภาคการเกษตรกับภาคอุตสาหกรรมนะ ต่อไปก็คง ทะเลาะเบาะแว้งแย่งน้ำกัน แล้วก็ต้องมีกฎหมายออกมา <laughs> ว่าใครจะใช้น้ำนี่ต้องเสียภาษีค่อนข้างจะหนักนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ เก็บน้ำไว้ในที่ของเราได้เอง ไม่ต้องไปพึ่งน้ำจากแหล่งข้างนอกได้เนี่ย เราก็จะตัดปัญหาเรื่องเหล่านี้ไปใครเขาจะทะเลาะอะไรกันเรื่องน้ำเนื้อต่อไปผมเชื่อว่าเป็นแน่ๆนะ โลกมันค่อยๆจะเป็นไปอย่างนั้น เชื่อว่าโลกมันจะเป็นไปอย่างนั้น แต่การเลี้ยงกุ้งหอยปูปลาในที่ของเราเล็กๆนี่นะครับ นะ มันก็มีปัญหานะครับ ไม่ใช่ไม่มีปัญหา ที่ของเราอยู่ใกล้คลองชลประทานก็จริง นะ สิ่งที่ตามมากับคลองชลประทานก็คือ มีตัวเหี้ยตัวตะกรวดนะ เข้ามารบกวนเยอะ และพอเรามีปลามากๆเข้า มันก็เลย ถือว่าเป็นแหล่งอาหารของมัน <laughs> อุดมสมบูรณ์เลย ใหม่ๆผมก็ รู้สึก ไม่พอใจนะ เครียดแค้นชิงชังอยู่เหมือนกัน จนกระทั่งพยายามจะนึกถึงว่า เอ๊ะมันน่าจะต้องมีประโยชน์สินะไอ้เจ้าตัวทั้งหลายเหล่านี้มันก็กินปลาเราก็กินจริงๆนะครับ ผมก็มีหมา อยู่เป็นจำนวนมากคอยช่วยไล่มัน ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่ได้รับอานิสงส์จาก ที่มันมีสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาเนี่ยนะครับ มันทำให้ ดินแดนของผม ซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นที่เลื่องลือกันว่ามีงูเห่าเป็นจำนวนมาก นะถึงขนาดในอดีต ตอนผมเป็นเด็กนี่มีจงอางเลยนะครับ แต่ว่าใน ระยะหลังๆมาเนี่ยก็พบยากขึ้น แล้วก็พบแต่งูเห่าอยู่บ่อย เรียกกันว่าพบรายวัน พอ มีเจ้าตัวตะกรวด ตัวเหี้ย เข้ามากินปลา <laughs> มัน มันทำให้ จำนวนงู งูเห่าเนี่ยนะครับลดจำนวนลง ที่มันลดจำนวนลงก็เพราะว่า สัตว์เหล่านี้ ไม่ได้กินปลาอย่างเดียวนะมันกิน มันกินสัตว์พิษด้วย ไข่งูต่างๆแม้กระทั่งตัวงูเนี่ยถ้าหนีไม่ทันนี่ สู้สัตว์เหล่านี้ไม่ได้นะมันกินนะครับ เพราะสัตว์เหล่านี้หนังมันหนางูกัดไม่ได้งูกัดไม่เข้า <laughs> ถ้ามันมีกรงเล็บนะอันนั้นก็จะอยู่ในกลุ่มตะกรวดผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับแต่ถ้ามันมีพังผืดอยู่ที่เท้าของมันเนี่ย อันนั้นก็อยู่ในตระกูลเหี้ย ตัววรนุชนะครับอันเนี้ย ก็จะมีอยู่ค่อนข้างมากบางตัวนี่ใหญ่มากเลย <laughs> ผมก็นึกทำใจนะนึกทำใจว่าเออมันก็ คง เดี๋ยวปลาน้อยลง มันก็มันก็คงจะน้อยลงไปเองล่ะ <laughs> เพราะว่าแหล่งอาหาร มันขึ้นแต่แหล่งอาหารผมเลี้ยงใหม่ๆเนี่ย ปลาค่อนข้างเยอะมันก็มาเยอะตอนนี้ปลามันคงจะถูกกินไปเยอะแล้วล่ะ มันก็จำนวนลดลงไปเอง ก็คงจะ อาศัยปลาเท่าที่มีอยู่เนี่ยไม่ไม่มีการเพาะพันธุ์เพิ่มปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอาจจะหากินยากลำบากขึ้นนิดหน่อยในที่ของเราเนี่ยนะครับ แต่ว่า เราไม่ไม่ซื้อเพิ่มแล้วล่ะ นะ อาศัยว่าหายากหน่อยก็ไม่เป็นไร เพื่อให้มัน ดูแลกันโดยระบบนิเวศโดยตามธรรมชาติของมัน นะครับ ก็ว่ากันไปครับ <laughs> ดังนั้น การที่เห็นผม ถากถาง นะในพื้นที่โคกของผมบ้างเนี่ย อันนี้ก็เป็นเพราะว่า เพื่อที่จะให้ มันไม่เป็นที่หลบซ่อน ไม่เป็นแหล่งซ่องสุม <laughs> เออ พวกสิ่งที่จะมากินปลาเนี่ยนะครับให้มันมากจนเกินไป เอ่อเรียกกันว่าคุม คุมโดยพื้นที่ ให้มันมีความสะอาด เห็นได้ง่ายแล้วหมาผมซึ่งมีอยู่จำนวนมากอยู่พอสมควรเนี่ยนะครับก็จะช่วยไล่ ถ้าพื้นที่มันไม่รกจนเกินไปเนี่ยหมามันมองเห็นมันก็จะไล่ นะมันก็ไม่อยากมีศัตรูนะครับ <laughs> มันก็หลบ หลบได้มันก็หลบ หมาก็จะช่วยไล่เห่าไล่กัด อันนี้ก็จะเป็นการ ช่วยป้องกันปลาด้วยนะแหล่ง อาหารแหล่งโปรตีนของเรา จาก สัตว์ที่ไม่พึงประสงค์ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ รู้ว่ามันก็มีคุณอยู่ในระดับหนึ่ง มองให้เห็นคุณของมันด้วย <laughs> อย่าเห็นแต่โทษอย่างเดียว ก็เลย อ่ะมันจะอยู่ก็อยู่ไป นะแต่ว่าหมาก็ช่วยขับครับ <laughs> เอ่อ เราไม่ต้องไป เอ่อ เดือดร้อนเข่นฆ่ามันนะ ปล่อยให้มันอยู่ของมันไป นะ แต่ว่าการทำให้พื้นที่เราสะอาดก็จะช่วย ปกป้องดูแล แหล่งโปรตีนของเราได้อีกวิธีหนึ่งครับ นี่แหละครับก็ วิธีคิดแบบราเชนทราสมครับ ก็อย่างว่านะครับ ส่วนที่เรา ถากถางให้มันได้รับความสะอาดเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็กลายเป็น เป็นปุ๋ยให้กับธรรมชาติ นะห่มดิน ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็เอาไปหมักเป็นปุ๋ย ส่วนกิ่งไม้ใหญ่ๆเราก็เอาไปใช้เป็นพลังงานทดแทน <laughs> เราเอาไปทำถ่านครับใช้ในครัวเรือนของเรา นะไม่ต้องซื้อแก๊สนะแก๊สมันก็แพงแพงแพงมากๆนะ ก็ลดการซื้อแก๊สลงก็ยังซื้อนะครับก็ยังซื้อแก๊สบ้าง แต่ว่า เลิกซื้อเอ่อแก๊ส ถังใหญ่ๆละหันมาซื้อแก๊สปิกนิกเพราะว่า นานกว่าจะใช้หมดแต่ละถังเนี่ยแก๊สปิกนิกก็นานกว่าจะหมดแต่ละถังเราใช้เราใช้ไฟฟืนไฟถ่าน เป็นหลักนะครับ เพียงแต่ว่าเล็กๆน้อยๆบางอย่างเนี่ย เพื่อความสะดวกนะเพราะว่าการก่อไฟนี่มันก็ ใช้เวลาเหมือนกันนะแต่ถ้าเราทำอะไรเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยบางทีเราใช้แก๊สมาสะดวก ก็เลยยังมีแก๊สปิกนิกเล็กๆอยู่ในบ้านอยู่บ้างเหมือนกัน นะแต่ว่า ส่วนที่เป็นหลัก เวลานี้ก็กลายเป็นฟืน และถ่านที่เรา ทำเองในอาสมของเราครับ ว่ากันไปว่ากันไป <laughs> ทีนี้เมื่อเราทำ เอ่อมาได้ถึงระยะหนึ่งต้นไม้เราเริ่มโตขึ้นเนี่ย เราก็พบปัญหาว่า ต้นไม้บางต้นที่เราปลูกไว้เนี่ยมันอยู่ใกล้กับ คลอง คลองซอยเนี่ยนะครับคลองเล็กๆของเราเนี่ย นะ มันมีปัญหาว่ามันล้มครับ มันเริ่มมีการ ล้มของต้นไม้ใหญ่ นะไม้ป่าบางต้น เมื่อเกิด พายุเข้า รากที่มันมีความชื้นสูงๆเนี่ยที่มันอยู่ติดกับคลองไส้ไก่เนี่ยนะครับ มันมันค่อนข้างจะมีความชื้นมาก มันก็เลยล้ม เมื่อ เกิดพายุ ฝนฟ้าคะนองแรงๆแม้ว่าจะยังไม่มากเพราะว่าต้นมันยังไม่สูงจนเกินไปเนี่ย แต่ก็เกิดปัญหานี้แล้วผมก็เลยมีความคิดว่า คลองไส้ไก่บางคลอง อาจจะต้องปรับให้มีขนาด ที่ไม่ไม่ใช้เลี้ยงปลาแล้วอาจจะต้องมีการถมบ้าง หรือให้แค่น้ำซึมผ่านได้บ้างเล็กๆน้อยๆผมก็มีการนำเศษไม้เศษวัสดุนี่นะครับ ถมคลองบางเส้นครับที่เคยขุดไว้ นะผ่านมาสี่ปีนะสามปีสี่ปีนี่ผมก็เริ่ม เอาเศษวัสดุเศษไม้เนี่ยถมคลองครับคือใส่ลงไปทำปุ๋ยแทนเนี่ยใช้เป็นแหล่งหมักหมักปุ๋ย <laughs> เอาไม้ใส่เข้าไป กวาดใบไม้ ต่างๆที่ มันดูรกรุงรังนี่นะครับแทนที่เราจะเผาใช่ไหมเราก็ใส่เข้าไปในคลองถม แล้วไม่ช้าไม่นานมันก็ มาลายหายไป <laughs> ส่วนหนึ่งก็กลายเป็นอาหารปลานะครับ เพราะว่าปลามันก็ยังพอมีอยู่ในคลองไส้ไก่บางเส้นนะครับอันนี้บางทำไม่ใช่ทำทุกเส้นทำเฉพาะบางเส้นที่ต้นไม้โตแล้ว คลองไส้ไก่ซึ่งเราอาศัยน้ำเพื่อการ รดให้ ไม้ป่าเหล่านั้นมันชุ่มชื่นเนี่ย มันคล้ายๆหมดความจำเป็นลงไป เราก็ใช้คลองเหล่านั้นเป็น แหล่งหมัก ปุ๋ย แล้วก็เท่ากับเป็นการถมคลอง <laughs> ขุดถนนให้เป็นคลองทำคลองให้เป็นถนน อันนี้เรากำลังจะทำคลองให้เป็นถนนโดยการเอา เศษวัสดุต่างๆนะค่อยๆใส่เข้าไป นะกลายเป็นปุ๋ยครับ ให้กับต้นไม้ต้นนั้นแหละ แล้วก็ทำให้ น้ำมันเข้ามาถึงรากไม้นี่น้อยลง นะ น้อยลงไม่เป็นคลองแล้ว ก็จะทำให้เชื่อว่าถ้ามันหมดคลองลงไป คลองได้รับการถมมากขึ้นต้นไม้ก็อาจจะไม่ล้ม รากก็จะอย่างรากได้ลึกขึ้นนะรากแก้วมันนะนะอย่างรากได้ลึกขึ้นมันก็จะทำให้ ไม่โค่นหักได้ง่ายเมื่อ ต้องกับพายุ นะ ในช่วงมรสุมช่วงหน้าฝนนี่นะครับ มันมีบางช่วงบางคราวที่ มีลมแรง ถ้ามันตรงช่องเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ต้นไม้หักโค่นได้ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็หักโค่นไป สองต้น เราก็เสียดายนะ เราก็หาวิธี ป้องกัน แก้ไขปัญหากันไปเจอปัญหาก็แก้กันไปอย่างนี้แหละครับ เป็น ความท้าทายอีกชนิดหนึ่ง ที่เราได้เรียนรู้กับปัญหาที่มันปรากฏ นะได้เรียนรู้ปัญหาแล้วก็ได้แก้ไขปัญหา หรือพูดเป็นภาษาพระพระว่าเรา เรียนรู้ในการปฏิบัติธรรม ได้ฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเองครับ นะสร้าง ภูมิปัญญาให้กับตัวเอง การพัฒนาของโลกเวลานี้ครับมัน สร้างความ เจริญหรือความเสื่อม ก็ไม่รู้ <laughs> ให้คิดเอาเพราะว่าน้ำที่เคยบริโภคได้อุปโภคได้เนี่ย ทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้ มันเต็มไปด้วยขยะ ผู้คน มักง่าย เอา ขยะทิ้งลงคลองเนี่ย มันก็เลยทำให้น้ำเน่าเสีย มากขึ้นมากขึ้น น้ำก็ใช้ไม่ได้ อุตสาหกรรมก็ทิ้ง กากสารพิษอะไรลงไปในน้ำ เกษตรกรรมเองก็ โยน สิ่ง ที่เป็นสารพิษ ฉีดสิ่งที่เป็นสารพิษคือไม่ได้ฉีดลงตรงๆนะแต่ว่าน้ำมันก็ มันก็ไหลมันก็เซาะนะเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยน้ำสารพิษมันก็ไหลลง แม่น้ำลำคลอง และในที่สุด แม่น้ำลำคลองที่เราเคยอาบได้ใช้ได้เนี่ย ปัจจุบันนี้มันอาบไม่ได้ใช้ไม่ได้ดื่มบริโภคไม่ได้เราจึงต้องซื้อน้ำรับประทานไง ดังนั้นการ พึ่งตนเองจึงเป็นเรื่องสำคัญมากคำว่าพึ่งตนเองในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า พึ่งเฉพาะตนเองนะครับ หมายความว่าพึ่งกันเอง <laughs> พึ่งกันเองคือคือคนรากหญ้าเราเนี่ย ช่วยกันเองช่วยดูแลกัน อย่าไปทิ้งขยะลงคลองนะมันทิ้งแล้วก็ช่วยกันเก็บช่วยกันกวาดนะ ผม ขอขอบคุณภาพ ซึ่งเอามาจาก ทางทาง ทางทางอะไรทาง ที่เขานำเสนอกันทางโซเชียลเนี่ยนะครับ ผมก็เอามาถักทางโซเชียลเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณภาพเหล่านี้นะให้เห็นว่าโอ้มันมีทั้งคนที่ทิ้งลงไปแล้วทำให้บ้านเมืองสกปรก แล้วก็มีคนที่คิดเรื่องเรื่องการพึ่งตนเองนะไม่ต้องรอให้เป็นหน้าที่ของภาครัฐ ไม่ได้เป็นหน้าที่ของ เอ่อ ข้าราชการอยู่ฝ่ายเดียวแต่ว่าเป็นหน้าที่ ที่เราจะต้อง พึ่งกันเอง <laughs> พึ่งกันเอง คือเราพึ่งตัวเราเองด้วยแล้วเราก็พึ่งกันในชุมชนด้วยช่วยเหลือกันในชุมชน โครงการโคกหนองนาของผมเนี่ยก็จะมีการเอามื้อกันด้วยนะครับ ก็จะมีการเอาไปช่วยเหลือบ้านแกแกไปช่วยเหลือบ้านฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ภาพนี้เป็นภาพ ไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศนะน่าน่าจะเป็นต่างประเทศนะครับเป็นการ พึ่งกันเองช่วยกันเองชุมชนทำงานดูแลสร้างสรรค์พัฒนาแหล่งน้ำ นะกันเองอย่างเนี้ย ถ้าทำได้อย่างนี้นี่ผมว่า บ้านเมืองน่าอยู่แน่นอนนะประเทศไทยถ้าเราทำอย่างนี้นะไม่ต้องรอพึ่งคนอื่นแต่เราพึ่งกันเอง นะเราก็จะได้ได้ ได้แหล่งน้ำ กลับคืนมา ได้ดินที่อุดมสมบูรณ์กลับคืนมานะได้ทรัพยากร กลับคืนมาไม่เป็นการทำลายทรัพยากร และ แบบนี้แหละที่ผมเข้าใจว่าเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นโคกหนองนาจริงๆนะ <laughs> หลักคิดง่ายๆของราเชนทราสมนะครับ คือเอาเรื่องสุขภาพเนี่ย เอามาเป็นตัวตั้ง นึกถึงสุขภาพ นึกถึง ความอยู่ดีมีสุขของลูกของหลาน ต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยนึกถึงสุขภาพแบบนี้ นึกถึงสุขภาพนะ เอาไว้เป็นตัวหลัก ในขณะที่ เศรษฐกิจนะ เอาไปเป็นตัวรอง เวลานี้เรา บริหารโลกเนี่ยเราใช้เศรษฐกิจเป็นตัวนำนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพนี่ เป็นตัวรอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนนะเอาสุขภาพมาเป็นตัวหลัก แล้วเรื่อง เศรษฐกิจเอามาเป็นตัวรอง เราจะได้ มากกว่าเสียครับ ทรัพยากรธรรมชาติจะกลับคืนมาแทนที่ จะเป็นการทำลายทรัพยากร เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา มองไปที่สุขภาพครับ มองไปที่ความ อุดมสมบูรณ์ความอยู่ดีความมีสุข ความสวนเสเฮฮา ความยิ้มย่องผ่องใสนี่มันเป็นเรื่องสุขภาพทั้งนั้นเลย ในขณะที่ การมีเงินมีทองการได้จับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันเป็นเรื่องตามมา หลังจากที่เรามีสุขภาพที่ดีเราได้กินอาหารที่ดี เรามีน้ำที่สะอาด อย่างเพียงพอ เรื่องของเศรษฐกิจมันตามมา ง่ายๆเลยในความเข้าใจของผมเนี่ยผมเข้าใจว่าเศรษฐกิจ มันจะกลายเป็นเรื่องที่ พื้นๆง่ายๆเลยถ้าเราทำ เรื่องสุขภาพอะไรๆก็นึกถึงเรื่องสุขภาพให้เป็นหลักไว้ก่อน สุขภาพนี่ก็จะอยู่ร่วมกับคำว่า ความสัมพันธ์นะครับ เพราะว่าเรามีสุขภาพดีคนเดียวไม่ได้ <laughs> เราจะต้องมีสุขภาพดีร่วมกัน เป็นความสัมพันธ์มีอาหารดีๆ ได้กินร่วมกันนะครับ หมายความว่าเราสามารถสร้างสรรค์อาหารดีๆแล้วเนี่ยเราก็แบ่งปันให้กับคนในชุมชนเนี่ยได้มีอาหาร ที่ปลอดสารพิษ ได้กินกัน ในขณะเดียวกันคนในชุมชนก็ไม่ทำลาย สภาพแวดล้อมเนี่ยช่วยกันดูแล ถ้อยทีถ้อยอาศัย อย่างนี้ผมว่าเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่ยั่งยืนเศรษฐกิจมันตามมาทีหลังครับ คือผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตระหนัก หรือว่าตื่นรู้คิด ว่า พวกเราจะทำยังไงให้ ดิน เป็นดินที่ดีอุดมสมบูรณ์ น้ำเป็นน้ำที่ ดี มีความปลอดภัย ปราศจากสารพิษ และเคมีต่างๆที่สามารถดื่มกินใช้ได้ ทำยังไงที่จะทำให้อุณหภูมิ ของโลก มัน ไม่แปรปรวนหนัก ไม่เป็นโลกเดือดโลกร้อน และก็จะทำอย่างไรที่จะทำให้ สภาพอากาศ มัน ไม่แปรปรวนจนน่ากลัว อย่างที่ปรากฏ กันอยู่ นะให้เห็นกันอยู่ ในเวลานี้นะครับ สภาพอากาศ ลมพายุต่างๆพวกนี้ดินน้ำไฟลม นะ คือดินน้ำ อุณหภูมิ แล้วก็ เรื่องภูมิอากาศเรื่องลมต่างๆเนี่ย เราจะทำอย่างไร ก็ต้องมีวิธีเดียวก็คือต้อง ช่วยกันดูแล ทรัพยากรธรรมชาติไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ คือไม่ทำลายดินน้ำไฟลมนั่นแหละครับ ให้สิ่งเหล่านั้นมัน มันอยู่ในสภาพของธรรมชาติ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงให้มันอยู่ในสภาพนั้น เนี่ยไม่เราไม่เป็นส่วนไม่เป็นผู้มีส่วนในการเร่งที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มัน มันเสียหาย ให้ความอุดมสมบูรณ์ยังคงเป็นความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ โอเคนะครับก็ พร่ำเพ้อกันไป <laughs> เป็นการเรียนรู้ และความตระหนักรู้ร่วมกันนะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุข กับการดูแล ชีวิตใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า คนละไม้คนละมือนะครับ คำนี้สำคัญ <laughs> คนละไม้คนละมือ ที่จะช่วยกันพลิกฟื้น ดินน้ำไฟลม ให้กลับมาอยู่ในสภาวะปกติได้ นะต้องอาศัยคนละไม้คนละมือนะมือเดียวไม้เดียวไม่ได้ <laughs> ต้องอาศัยคนละไม้คนละมือ ช่วยกัน ร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับผม สวัสดีครับ